สายๆที่ออฟฟิศสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดน้องลำดอกพาน้องลำดอกไปส่งออเดอร์ค่ะอ้าดอกนี้หนึ่งกิโลแน่นอนค่ะแม่ใหญ่มาก ใครอยากให้มันเจ้าเบิ้งค่ะอยากให้มันเจ้าเห็นอ้า หนึ่งกิโลแน่นอนค่ะแม่ สมบูรณ์แบบมากค่ะน้องลำดอกแล้ว สวยๆค่ะ สวยมาก เป็นความภาคภูมิใจเป็นหน้าเป็นตาแห้งดอก เลิศมากค่ะแม่ แทนที่เธอเสียใส่เป็นต้นเลยเนาะค่ะ ถ้าเกิดมันตัดให้อย่างเธอ ก็ยานน้องซ้ำอยู่ ต้องไปค่ะลูก เข้าถุงค่ะลูกอ้อยหัวใหญ่เลยเข้าถุงยากจ้ะแม่ เลิศมากค่ะ ไปต่อค่ะ เราไปต่อทางนู้นค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ไม่เห็นนะคะ ไกลเกิน เราจะมาต่อตรงนี้ค่ะ แล้วอ้าตรงดอกนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะแม่ ดอกนี้ก็งามค่ะ แต่ว่าอาจจะว่าพ่อโลดดอกดอกนี้สิประมาณสี่ขีดสามขีดสี่ขีดเนี่ยนะครับ สวยค่ะ ใส่ถุงค่ะ วันนี้มีออเดอร์สองกิโลค่ะ ไปต่อกับแม่ดูสิมีอีกไหมอ๋อดอกนี้ก็มีอีกค่ะ ดอกนี้ดอกกระดอกว่าไงดอกก็สิประมาณ สองขีดสามขีดนี่แหละจ้า นี่แน่รับ ใส่ถุงค่ะ หนึ่งกิโลผ่านไปค่ะ ตามหากิโลที่สองกันค่ะ ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า อยากน้ำกล่องแห้งครับพี่น้องเจ้าขายากน้ำกล่องแห้ง หันหน้ามาทางนี้แน่สิเห็นน้อง ตัดค่ะตัดค่ะนี่แน่ สวยดอกนี้ก็สวยดอกนี้ประมาณขีดสองขีดนี่แหละจ้า นี่แน่สวย เลิศ ดอกประมาณสามขีดเนี่ยจ้า ป้าไปเก็บข้างคุณจักดอกหนึ่ง เติมอีกจักดอกนะคะนะ หาตื่มจากหนึ่งดอกอ้าวยังไงคะเจอแล้ว เจอแล้วใช่ไหมเอ่ย สำรวจดูดีๆก่อนค่ะ ดอกนี้ก็ดอกนี้เธอจะเรียกดอกอะไรดีเธอเรียกว่าสี ดอกนี้ก็แล้วกันดอกนี้บานนะคะอ้าวดอกนี้หนักค่ะน่าจะประมาณ สี่ขีดได้สวยมาก โอเคไปส่งออเดอร์ค่ะเดี๋ยวเราจะไปแพ็คต่อในบ้าน ไปค่ะ ไปค่ะเราไปส่งออเดอร์กันค่ะไปแพ็คก่อนนะไปส่งออเดอร์นะ แพ็คจ้าแพ็คจ้า ใหญ่ๆแน่นๆทั้งนั้นค่ะวันนี้ค่ะ อ๋อยี่ใส่ หัวใหญ่เราขอถุงยากออกถุงยากจ้า แน่น ดอกใหญ่ๆแห้ง ดูซิว่าน้องจะกี่โล ดูสิคะ หนึ่งกิโลสองขีดเลิศมาก สองกิโลสามดอกจ้ะ สองเจเจ พาไปส่งออเดอร์จ้า